มามาปุย
มาม่าปูสิลูก
มาเยอะมากันมาเดี๋ยวก็มากูฮักกันนี่กันเนี่ยจะอาโบ ฮะกันมากู ลำปา ลำปุกลำปากุมเก
ลอง ลองไป
ลำปาอัปลา ลูกอัปลา
<laughs> ลอง <laughs> ลองเพลงแต่งเองเพลงเกี่ยวกับหลอดไฟลำป้าคือหลอดไฟย่าวไปหอดอันโยงใส่ไปหอดแอปเปิลอยู่ทั้งถาด <laughs> รวมไปถึงพี่พุ่ม <laughs> นึกอันมองไปเห็นอีหยังใดก็นึกลองอันเป็นเพลงออกมา <laughs> จบแล้วเหรอเพลงปั๊บจบแล้วเหรอ กลับมาลำไปอีกละ <laughs> เห็นตัวเองในกระจกไหมน่ะ อันนั้นกล้องส่องทางไกลอันก็เอามาเฮ็ดเป็นไม้ได้เนี่ย <laughs> เมื่อยแล้ววะ เมื่อยแล้วบ่ ลอง <laughs> ตกเก้าอี้ซะเนาะ พูดนะมีการหมุนไม้หมุนไม้ต่างหากลีลา <laughs> ลำป้าอีกละ นี่คือการด้นสดของเฮียนะคะ เพลงสดๆแต่งสดๆเลย ร้องณตอนนั้น ขอบ เอามามามาเอาดานพวงมาลัยจากท่านผู้ชมไหม เอายังไม่ทันได้จบอยู่ ปั๊บรักทุกคนเลยทำยังไง อ่ะแล้วคุยกับแฟนเพลงหน่อย เมื่อยละ เมื่อยละ <laughs> อะไรเหนื่อยแล้วเหรอ ศิลปินเขาไม่เหนื่อยอย่างนี้นะเขาไม่ ลงนั่งนะ เอ้าเหนื่อยแล้วเหรอ อืมอ่ะ อืม เอาเร็ว ให้ความบันเทิงต่อเร็วๆแสดงต่อ แสดงต่อสิ คอนเสิร์ตยังไม่จบเลย เออคอนเสิร์ตยังไม่จบเลย เอ้าเศร้าเมื่อยเหรอบ่ เศร้าเมื่อยเหรอบ่ครับ บ่ร้องอีกเหรอวะ เมื่อยเหรอบ่ เศร้าเมื่อยเหรอบ่ อ๋อพักกินน้ำกินท่าก่อนดีไหม <laughs> ปับเอ้ยแสบอีหลีเลย